สวัสดีครับ วันนี้ทางช่องบันเทิงคนดังขอเสนอ นุ่น-ต๊อดควงคู่ขึ้นเหนือทอดกฐินประจำปี ภาพงานบุญที่หวานละมุนมากๆ เป็นอีกหนึ่งเรื่องราวดีๆของนางเอกสาวสายบุญ นุ่น-วรนุช ภิรมย์ภักดี ที่วานนี้ได้ควงคู่สามี ต๊อด-ปิติ ภิรมย์ภักดี ขึ้นเหนือทำบุญทอดกฐินประจำปี สองห้าหกสาม ณ วัดสะแล่งจังหวัดแพร่ และวัดดงมะผางจังหวัดเชียงราย ยอดรวมเงินทำบุญกว่า สองล้านบาท นอกจากนี้ทั้งคู่ยังได้มอบทุนการศึกษาให้แก่นักเรียนที่เรียนดีแต่ยากจน รวมถึงอุปกรณ์การแพทย์ให้กับทางโรงพยาบาลในจังหวัดแพร่ ในนามของมูลนิธิปิติภิรมย์ภักดีอีกด้วย เรียกว่าต่างอิ่มบุญอิ่มใจกันไปแบบเต็มๆ รวมถึงได้เห็นภาพน่ารักน่ารัก ภาพคู่ของนุ่น-ต๊อด ที่นานๆจะปล่อยออกมาให้เห็นสักที บอกเลยว่าคู่สามีภรรยาคู่นี้เขาหวานน้อย แต่หวานนะของจริง ทางทีมงานบันเทิงคนดังก็ขอให้นุ่นและต๊อด มีความน่ารักสดใสแบบนี้ตลอดไปนะครับ สวัสดีครับ